ว่าอะไรที่เราได้ยินกันเรื่อยๆคือฉุกเฉินไม่ฉุกเฉินอะไรเบิกอะไรต้องจ่ายอะไรไม่ต้องจ่ายค่ะนะคะ ขอความกรุณา
ทำไมบอกว่าขึ้นสิทธิ์ต้องใช้ได้เลยไหม อันนี้พี่ออนกำลังต่อรองกับประเทศอยู่เนาะขึ้นสิทธิ์น่าจะใช้ได้เลยออนไลน์อยู่แล้วเนี่ยแต่มันไม่ได้ขึ้นแล้วใช้ได้เลยนะมันใช้
สมมาทุกตำบลเพราะว่า เราอยากให้พวกพี่ที่ลงพื้นที่นะคะ ได้อะไรหนึ่งดูแลตัวเองบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะพอบอกว่าไม่จ่ายก็ไม่ค่อยดูแลตัวเองป่วยก็ไม่เข้าไปนะคะแล้วจะบอกว่าฉันชื่อ อะไรอ่ะสิริพรขาวขำ ที่รู้เพราะว่าเจอคุณหมอด่าค่ะ คุณออนคุณไปให้แต่ชาวบ้านเขารู้ว่าเขาได้รับสิทธิ์อะไร
ศาสตร์ปทุมธานีนะครับ ต้องขอบคุณพี่ด้วยนะครับที่ให้เกียรติแล้วก็โครงการนี้เป็นโครงการที่ดีนะครับเป็นมูลฐานของการดำเนินชีวิตจริงๆอยากสนับสนุนให้เกิดขึ้น ได้ครับขอบคุณครับ
ปี 2561 อะไรคือเขาเพิ่มให้เราแล้ว เราจะได้ทราบกันนะคะแล้วคู่มือที่แจกไปเนี่ยเราก็อยากให้พวกพี่เอาเก็บไป
ดีก็จริงแต่มันมีดาบมันเป็นดาบสองคมเหมือนกันนะบอกได้เลยนะถ้าในเชิงของการจัดการจริงๆนะครับ เราเหมือนเราอะไรที่มันฟรีมันจะดูไม่มีค่าอันนี้ต้องฟังให้ดีนะครับเราจะดูเหมือนได้เปล่าพอได้เปล่าเราจะละเลยบางเรื่องไปอย่างเช่นเรื่องสุขภาพถ้าฟรีทุกเรื่องเลย ดีไหมดี เขาก็จ่ายให้สปช.ก็มีงบประมาณในการให้แต่จริงๆเนี่ยมันเป็นการฟรีอย่างไม่มีประโยชน์อย่างไร้ค่าและไม่เห็นราคานะครับ พอเราพูดถึงฟรีเนี่ยก็ก้อนนี้ก็ใหญ่หนึ่งของชั้นนะครับแต่ประเด็นก็คือว่าเราไม่ต้องไปพูดถึงตรงนั้นแต่เราให้เข้าใจว่าในหลักเนี่ยมันมี3ก้อนแต่วันนี้ผมจะแตะอยู่แค่ก้อนบัตรทอง
สวัสดีค่ะ เครือข่ายผู้หญิงเพื่อสุขภาพภาคกลางค่ะจังหวัดปทุมธานีวันนี้อบรมให้ความรู้ในระบบหลักประกันสุขภาพโดยมีผู้เข้าร่วมจำนวน 60 คนนะคะประกอบด้วยอสมชรบอาสาสมัครชุมชนตำรวจบ้านนะคะแล้วก็กู้ภัยค่ะ การให้ความรู้ในวันนี้เป็นความรู้ในขั้นพื้นฐานในสิทธิ์ของบัตร หลักประกันสุขภาพก็บัตรทองของเรานะคะ ชาวบ้านที่อยู่ในชุมชนค่ะ บางคนยังเข้าไม่ถึงสิทธิ์ ยังไม่รู้ว่าสิทธิ์บัตรทองสิทธิ์บัตร30 บาทของเรามีอะไรบ้าง วันนี้เราเชิญค่ะ เราเชิญบรรดาอสมกู้ภัยนะคะมา เพราะว่าคุณอสมคุณกู้ภัย คุณอปพรต่างๆ เขาจะใกล้ชิดกับชุมชนมากกว่าพวกเรา เวลาเกิดเรื่องกับชาวบ้าน เขาจะเป็นผู้ที่เข้าถึงประชาชนก่อนพวกเรานะคะ วันนี้ค่ะ หลังจากที่ได้รับข้อมูลข่าวสารที่เป็นความสำคัญในระบบหลักประกันสุขภาพแล้ว พี่น้องอสมก็สามารถจะนำไปใช้ในชุมชนได้ทำให้ชาวบ้านเกิดความเข้มแข็งอำเภอเมืองของเราไข้เลือดออกกำลังระบาดค่ะ เราจำเป็นต้องมาให้ความรู้กับอสมเพื่อลงไปทำงานในชุมชน